ร้องอะไรอ่ะ ร้องอะไรอ่ะ
What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight
หยุดนี่ที่ตำรวจ
ชนยิงเลยยิง
ยิงยิงยิง
หยุดยกมือขึ้น
ถือปืนถือปืน
ลงลงมาลงคุกเข่าลงไป
สเปกดาวสเปกดาวถือปืนถือปืน
คุกเข่าลงไปไอ้หนุ่มคุกเข่าลงไป
ขอว่าเจ็บหน่อยเจ้าที่
โอเคคุณถูกจับกุมแล้วหนุ่มคุณมีสิทธิ์ที่ไม่พูดเพราะคำพูดของคุณจะใช้ในห้องสอบสวนนะ
ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน ยิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้าโฮไฟไว้โฮไฟไว้
ยิงกูแล้วมึงยัง
รถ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 ขอกำลังเสริมนครบาลหน่อยยี่สิบสี่นี้
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
มึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอมึงเกิดมาจากอะไรบอกไม้ไผ่ กรรไกร
ถือปืนอ่ะ วอเก้าวอเก้า
ไม่แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
วอเก้าวอเก้าวอเก้า
หนุ่มใจเย็น อย่าหยาบคาย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
คนตัวนะ
เล่นดีแล้วเป็นอย่างเงี้ยนั่นแหละตามนั้นอ่ะ ร้องอะไรก็ไม่รู้
ขึ้นรถขึ้นรถมันไปเอาอุ้มมันไปขึ้นรถมันไป
เอาขึ้นรถก่อน
เอาเอารถชนไปเอารถชนไป
รถจนไปรถจนไป
อ่าชนนะมาเปิดเลย
ยิงยิงยิง
เอาละนุ่มทำใจดีไว้นะ เราชื่ออะไรพ่อหนุ่ม
เฮ้ยเขาอยู่กันวอไหนวะวอนั้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโดน ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อน
กลับสนอซิกกลับสนอ
ไปเลยไปเลย
ติ๊กติ๊กขึ้นติ๊กเร็ว
ไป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 
ขึ้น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  ทิ้ง
กูแตกกูแตก
ไปไปไป ไปถึงเอฟก็ได้ถึงเอฟได้กระสุนได้ เข้าถึงเอฟเลย เอฟใกล้กว่าเข้าถึงเอฟ
เยอะจังวะ
อีกเลยวสอง
เออเข้าไปเข้าไปขอว่าเจ็ดเลยไม่เป็นไร
บ้าง
หนีอยู่
เป็นไงบ้างพาผู้ต้องหามาแล้ว
สวยยังหนีอยู่เข้าสอนอ
นี่